สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม ตกแต่งเก็บรายละเอียดถ้ำเนาะมื้อนี้ก็ มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่านะครับมื้อนี้ครับ มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะ ตัวเด็ดก็ได้มาจากคำชะโนดครับตัวเด็ดครับ มื้อนี้ก็ตีเอาตัวเด็ดมาฝากเนาะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชม ตกแต่งเก็บรายละเอียดถ้ำ เพิ่นว่าถ้ำจำลองเนาะเฮ็ดถ้ำจำลอง ครับขณะนี้ก็ยัง บ่ทันได้แล้วเสร็จเนาะครับเก็บรายละเอียดไปเรื่อย เฮ็ดอยู่ปากถ้ำเนาะเป็นปากถ้ำ อยู่ที่วัดป่านาดูนเนาะครับที่วัดป่านาดูน ก็อีกด้านนอกก็อีกด้านนึงครับ ด้านนอกท่านนี้มีก้อนหินด้านข้างเต็นออก แล้วข้างเต็นออกแล้วก็ติได้เขามาเฮ็ดด้านในเนาะครับ ครับช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยอย่างนี้แหละครับ ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เตรียมตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเด้อครับเด้อ คือ มีสายมันไป คำชะโนดมาเนาะว่านมันไปเที่ยว แต่แอดก็บ่ได้ไปนำดอกเมื่อวานเนี่ย พอดีเพิ่นได้มาก็เลยไปถามเพิ่นช่วงกินข้าว ช่วงถามอยู่ในพระเขาเนาะก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพิ่นดอก ว่าอยู่ในพระเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปก็เลยถามมาแต่ตัวเด็ดตัวเด็ดตัวเลขเนาะครับเนาะ เอาแต่ตัวเลขก็พอ เอาตัวเด็ดๆนำเพิ่นเพิ่นก็ให้ ให้มาสามหางเนาะครับให้มาสามหาง ครับเลขเด็ดเพิ่นว่า เพิ่นมีลูกสาวเพิ่นมาจากต่างประเทศเนาะ เพิ่นก็เลยพากันไปเที่ยวลูกสาวเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นก็ มาเพิ่นก็อยากไปเที่ยว พอดีลูกสาวเพิ่นก็ เป็นคนมักเลขอยู่แน่เนาะครับเป็นคนมักเลขแน่ก็เลยว่า เดี๋ยวไปเห็นอยู่ ไสล่ะเพิ่นว่าเห็นเห็นเดี๋ยวไปเห็นอยู่ นั่นสถานที่ที่นั่นล่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวไปเห็นเนาะได้สามหางเพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อหลายครับ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหลายครับ ยี่สิบใบเนาะเพิ่นว่ายี่สิบใบมีเท่าใดกวดเอาหมดเพิ่นว่า ซื้อลัดหน้าลัดหลังไว้เพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อหลายใบอยู่ถือว่าหลายอยู่ยี่สิบใบเนาะ เพิ่นว่าซื้อลัดหน้าลัดหลังไว้แล้วก็ ตัวที่เพิ่นได้คือคือสามหาเนาะครับ ตัวที่เพิ่นได้สามหากับเจ็ดหากับเก้าหาเนาะ ตัวที่เพิ่นได้ สามหา เจ็ดหาเก้าหาเพิ่นว่า ตัวที่เพิ่นได้เนาะ เพิ่นได้คักเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยซื้อไว้หลายเนาะ เพิ่นได้คักเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจคักตัวนี้ว่าท่าน พอดีบอกให้ซื้อตัวอื่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวนี้คักว่าท่าน เป็นผู้ใดบอกให้ซื้อตัวอื่นเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่า ได้คักๆแล้ว เพิ่นก็เลยซื้อเอาคักๆว่าท่านลอตเตอรี่ เพิ่นซื้อหลายใบอยู่เพิ่นว่า ครับที่พาท่านผู้ชมไปเอามา ชมกันเนาะ เขียนไว้อยู่ครับเขียนไว้อยู่ ครับเขียนไว้อยู่เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่เนาะเขียนไว้อยู่ สามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าเนาะครับได้สามหางเพิ่นว่า ครับท่านผู้ชมวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อแอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันวันที่สองพฤษภาคมนี่ละ แอดก็เขียนบอกไว้ให้แคปไว้หน้าจอเด้อครับเด้อสามหางมือที่เพิ่นได้ พอดีได้ถามถามช่วงเพิ่นกินข้าวนำกันอยู่เนาะ ก็หลายคนแน่ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ต่างคนต่างกินข้าวแล้วก็ออกไป มื้อนี้เพิ่นก็ล้างถ้วยอยู่ได้บ่ได้จังหวะเนาะล้างถ้วยหลายคน พอล้างได้แล้วเพิ่นก็ชวนกันเฝ้าเมียโพด ก็เลยบ่อยากรบกวนเนาะก็ขอแตัวตัวเด็ดเนาะครับเนาะขอตัวตัวเด็ดมาฝาก ขอตัวเด็ดมาฝากท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเด้อ ตัวเด็ดๆที่แอดบอก เอามาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันงวดนี้ เพิ่นว่าอย่าอย่าลืมอย่าพลาดแน่นอนเลยซั่นตัวนี้เพิ่นว่าเนาะ ได้สามหางเพิ่นว่าได้คักอยู่ เพิ่นก็มั่นใจคักอยู่เพิ่นก็ซื้อหลายอยู่เพิ่นก็ดี ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันนำเพิ่น เทียเพิ่น พาเฮามีโศกมีไส้นำเนาะ ครับสถานที่นี้ก็อยู่วัดป่านาดุลเนาะครับ งานวันที่ สามถึงวันที่สิบสองนะครับงานเขาปฏิวัติกรรมเนาะ อยู่สถานที่นี่ล่ะ ของวัดป่านาดูนนี่ล่ะอยู่สถานที่ วัดป่านาดูน เพิ่นที่จัดงานปฏิวัติกรรมเนาะครับ ท่านผู้ชมอยาก มาร่วมบุญนำกันก็เชิญเด้อครับเด้อ อยากมาร่วมบุญนำกัน อยู่ที่วัดป่านาดูน อยากมาร่วมบุญเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นประเพณีอยู่สุปีเนาะครับเนาะเป็นประเพณีสุปี ปีนี้ก็จัดคือเราครับ แต่ ก็ให้นั่งระยะเว้นห่างกันเนาะ เพิ่นว่าสถานที่กว้างอยู่ จัดให้เป็นประเพณีคือเก่าเพิ่นว่า ครับช่วงนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดด้วยครับเด้อตัวที่แอดเอามาบอกเนาะ แอดเอามาบอกสามห้า เจ็ดห้าเก้าห้าเนาะครับเนาะ สามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางกันละ ท่านผู้ชม จงวิจารณญาณในการรับชมเนาะครับ อันนี้เพิ่นเห็นมาด้วยตาเป่าของเพิ่นเองเลยเพิ่นว่า เห็นชัดๆไปคำชะโนดวันเนาะ เห็นชัดๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เอามาฝากเนาะเพิ่นมาฝาก เมื่อวานนี่ก็ส่วนอยู่ส่วนแอดก็บ่ได้ไปเมื่อวานนี่ ครับมื้อนี้อย่าลืมอย่าพลาดเด้อครับเด้อแอดเอามาบอกแล้ว ฟ้าวไปซื้อไว้เด้อครับฟ้าวไปซื้อไว้เดี๋ยวอันที่หมดก่อน เมื่อวานนี่เพิ่นว่าหาเจ็บมาแต่คำชะโนด เก็บมาเรื่อย หาซื้อมาเรื่อยเพิ่นว่าซื้อซื้อลอตเตอรี่เนาะ ซื้อมาเรื่อย เมื่อวานนี่ เพราะว่าเพิ่นก็ข้อ ข้อหวยกันเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ดี ลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อหลายใบอยู่เพิ่นว่า ตัวที่เพิ่นมักเนาะได้หมดสุดโตอยู่ ถ้าหากมีโชคก็คงสิเป็นเศรษฐี ตอนนี้เพิ่นก็เป็นเศรษฐีแล้วครับเพิ่นก็ เป็นคุณนายฝรั่งเนาะเป็นคุณนายฝรั่งลูกสาวเพิ่น ลูกนายฝรั่งลูกสาวมีสาย เพิ่นก็มาแต่ต่างประเทศพุ่นละเพิ่นเลยพากันไปเที่ยว แต่นี่เพิ่นก็รวยแน่แล้วแต่ว่าหังยัง เล่นดีคือเก่าเนาะความมักความมักคือว่าล่ะ ผู้มักเล่นเพิ่นก็มัก คือกันละกับเฮา มักเล่นบอล เล่นทุกอย่างอะเนาะผู้มักเนาะคือว่าเล่นผู้มักมักเล่นหยังก็เล่นอันนั้นล่ะ ผู้มัก เล่นหวยก็เล่นหวย ผู้บ่มักก็ แล้วแต่ แต่ละบุคคลเนาะผู้เพิ่นมักเพิ่นว่าซื้อไว้หลายแล้ว ซื้อตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าซื้อไว้หลายว่าซั่น ครับเพิ่นมาแต่ต่างประเทศเนาะ เพิ่นเลยพากันไปเที่ยวของวัน เพิ่นก็ได้ตัวเด็ดๆมาฝาก ฝากท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมจงวิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแอดเอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะ มาบอกเพื่อเป็นแนวทาง ลุ้นหวยรัฐบาล <coughs> สามห้าเจ็ดห้าเก้าห้าเนาะเพิ่นว่า <coughs> ครับท่านผู้ชม อย่าลืมเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็ ปั้น สาบปูนเนาะครับสาบสาบไปตามผาผนัง ช่วงก้อนหิน เดี๋ยวแอดพาท่านผู้ชมชมโดยรอบอีกนำกัน นี่ครับด้านก้อนหินเนาะ ก้อนหินกับปูดกับปีดเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นคล้ายๆก้อนหินก็ ถือว่าเป็นถ้ำแล้วเพิ่นว่า ครับชมด้านบนด้านเทิงนำกันครับ ด้านเทิง ด้านเทิงเนาะครับเนาะด้านเทิงแล้วลงมาแล้ว พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอยู่ทางเทิงครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะ ครับถ้าหากอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดตามว่าตามสถานที่ต่างๆเนาะ ติดต่อแอดได้ครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์นะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า แปด หก ศูนย์ ครับด้านเทิงกับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะ ทั้งใต้กับหลวงปู่เทพโลกอุดร สถานที่ของเพิ่นเนาะสถานที่กว้างดี เพิ่นอยาก ปั้นอันใดใส่ก็เหมาะสมกับหม่องปั้นเนาะ ด้านในก็หลายอย่างหลายแนวครับ ด้านในปั้นไว้ หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับปั้นไว้ทั้งใน ครับนี่ก็เทพพนมคือที่เรียกว่าเทวดาก็ว่าได้เนาะ เทพพนมหรือว่าเรียกเทวดาก็ได้ ครับนี่ครับ อยากได้เป็นสิบสองราศีเนาะครับเนาะ หรือพญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียร แล้วก็พระ หลายปางแอดปั้นได้เนาะ หน้าตักหาเม็ดลงมาครับ ยืนก็ได้เนาะ ยืนนั่งก็ได้ หากสนใจเนาะปั้นได้ทุกอย่างสัตว์หน่อยสัตว์ใหญ่เนาะครับ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อผู้ที่เข้ามาชมส่องสังวาลงานปั้นเนาะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆถือเลขถือหวยวันที่สองพฤษภาคมละ อย่าลืมเด้อครับเด้อสามห้า เจ็ดห้าเก้าห้าพันว่าเนาะ สามห้าเจ็ดห้าเก้าห้า ท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกัน ขอให้โชคขอให้หมานนะครับเด้อสวัสดีครับ